มันก็สิกลับมาคือเก่านะ มันสิมาเบิดตัวล่ะ แต่ว่ามันสิจับถืกบ่ซั่นล่ะวะ
ครับ
เลขที่ว่าเลขมาตัวเก่า แต่ว่าสิจับใส่ล็อกใดตัวใดกับตัวใดซั่นล่ะวะ
สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของปู่จ่อยกกค้อครับ FC ครับ ปู่จ่อยกกค้อเคยให้เข้ามาแล้วนะครับ 12 งวดนะครับ มาพลาดงวดที่ 13 งวดที่ 14 เริ่มงวดที่ 15 ก็มาเข้าอีก ต่อมาเรื่อย 3-4 งวด 4 งวด 5 งวด มาพลาดงวดที่ 6 ครับ งวดนี้ปู่จ่อยจะให้ตัวไหน ปู่จ่อยกกค้อ ฉายาปู่จ่อยเต่าโกครับ FC ครับ ครับ ไม่ค่อยอธิบายว่าที่ไปที่มายังไงนะครับเนาะ แกจะให้เน้นๆเลย บอกตรงๆเลยว่าฝันว่าอย่างนั้น ฝันว่ายังไงปุ๊บ แกก็ตีเอาทันทีเลยนะครับเนาะ FC ครับ เดี๋ยวก็จะขอต่อสายหาปู่ก่อนนะครับ FC ครับ ครับ ปู่ เป็นจังไดงวดที่แล้วตีจังไดปู่คือตีพลาด
มันจังได๋อ่ะ มันเขาล็อกบ่เป็น เราสี่มาใส่เนาะ ห้าก็ว่าอยู่ห้าอยู่เนาะ จับก็จับทางหัวเนาะ ผ่าน แต่ว่าคนก็สิถืออยู่ละ จับเนาะ เพิ่นก็ว่าจับ จับก็เจ็ด เดี๋ยว ครับ เมื่อหานี่ก็ ก็เลยตีใส่ 15 ซะ
ครับ
เอาเด็กน้อยมาใส่ซะตัวนะ
เออ เด็ก
บ่เจ็ดมาใส่ เอาเลขน้อยมาใส่ 15 ซะ
เออ เด็กน้อยเพิ่นมาบังบ่ปู่งวดนี่
เออ เด็กน้อยมาบังเลย
เด็กน้อยกับผู้หญิง
จับเปลี่ยนกันเรื่อย
ครับ
เมื่อใดมาบ่
ก็โดนอยู่ดอกปู่ จักสิไปยามใดก็เลยโทรมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สัมภาษณ์ปู่ก่อนนะ
ได้หลาย ได้หลายเติบเลยสิ โยมแม่ได้หลายเติบสิ
ก็บ่ได้ปู่งวดนี้ ได้บ่หลาย
เออ งวดก่อนได้หลายเนาะ
ครับ งวดก่อนได้หลาย ธรรมดาแหละ มันก็
เออ ธรรมดา มีการผิดพลาดเนาะ
ครับผม
จ้า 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 จ้า
ปู่เป็นจังไดปู่ ฝันแล้วบ่ปู่
เออ ฝันอยู่ ฝันว่าเขาให้เงิน 5 บาท เงิน 5 บาทไปซื้อยากองทิพย์นะ ผู้หญิงสองคนนะ
โอ้ เอามาขอเงินนำปู่บ่ คือจังได
เออ บ่ ให้ปู่ไปซื้อ ปู่ซื้อยากองทิพย์
โอ้
มีผู้หญิงสองคนมา เอาให้ไปซื้อยากองทิพย์เงิน 5 บาทมานะ เอา
โอ้ ผู้หญิงสองคนเอาเงิน
5 บาทก็ได้ห้ากอกันแล้ว ระวังสิ
เออ เอาผู้หญิงสองคนเอาเงินมาให้ปู่ไปซื้อยาสูบ
แม่น ซื้อยากองทิพย์ปะนะ
โอ้ ครับผม
สองคน
เออ
จังได
ผู้เฒ่าบ่มาอีกแล้วบ่ปู่บัดนี้
มันก็สิ มันเป็นคล้ายๆ ครับ คล้ายๆ เมื่อคืนเนี่ย มันคล้ายๆ กับคล้ายๆ อยู่ ยัง แต่ว่าเห็นแต่ว่าเงิน เอาเงินมาซื้อยากองทิพย์นั่นล่ะ ไปหาซื้อร้านนั้น ไปหาซื้อร้านนั้น เลยไปพ้อ นั่นร้านแม่ใหญ่นั่นขายว่านะวะ
ครับ
แต่ร้านหนึ่งบ่มีนะ มันบ่ขายว่านะ เลยไปร้านหนึ่ง เลยได้ซื้อกับผู้เฒ่าละ เงิน 5 บาท
ครับ
ซื้อยากองทิพย์กันนะวะ มีอีกสองคน มีอีกสองคนเอาเงินมาให้ 5 บาทไปซื้อยากองทิพย์ ไปซื้อนำร้านหนึ่งบ่มี เลยไปซื้อนำผู้เฒ่า ได้นำผู้เฒ่านั่นละ
โอ้
ได้หากอกกันนะวะ
เออ อันปู่ก็เลยได้ไปหาซื้อได้อยู่แม่นบ่ปู่
ซื้อได้อยู่ เงิน 5 บาทน่ะ
มีเงิน 5 บาทไปซื้อยากองทิพย์
เงิน 5 บาท
ให้ปู่ไปซื้อ เออ มันสิมาตัวเก่าบ่ปู่
เดี๋ยวแล้ว ผู้หญิงสองคนเนี่ย จะบ่มีเด็กน้อย
ครับ
เออ ซื้อ มันก็บ่แน่คือว่าล่ะ มันสิมาวนเวียนนี่แหละ เลขตัวเก่ามันสิวนเวียน
เออ
เออ เอ้ย ซื้อได้ห้ากอกกันนะ
โอ้
นี่นำผู้เฒ่า
ครับ
มันสิออก 59 มันได
โอ้
ที่ 59 เลย ไม่ใช่เลย <laughs> ท่านหัว
จักแล้วล่ะปู่
เออ
ปู่ตีว่าเป็นจังใดซั่น ตัวใดซั่น
กองก็เก้าไว้แล้วเห็นว่า เออ กองก็เก้าไว้แล้วนะ
อ๋อ
มีสองคน แค่นั้นนะ
ผมเพิ่นบ่ตีจังซั่นเด้ล่ะปู่ เพราะว่าอันม้วนยามันเป็นซื่อๆ นิ่งๆ อะเนาะ ผมตีเป็นหนึ่งในม้วนยา
เออ 11 ก็ได้ว่าดิ 11 ว่าดิ
ก็ยากองทิพย์มันก็เก้าก็ 91 แล้วปู่ อาจสิเป็น 491 ไปซั่นแหล้ว
กล้วยเน่า 91 แล้วดิ
ครับผม เพราะว่ายากองทิพย์มันตรงๆ ว่าละม้วนมันตรงๆ เด้
ครับผม
เออ มันก็ได้ห้ากอกอยู่แล้วแม่นบ่ มันหาเงิน 5 บาทบ่ปู่
เงิน 5 บาท
โอ้ มันสิบ่เป็น 159 อันบ่ปู่
มันสิมาอยู่นี่ละ อยู่ใกล้นี่ละ เลขมันบ่หนีตัวเก่าดอก แต่ว่าสิมาถึง อาจมันสิกลับตัว แบบว่ามันออกตัวไหนมันก็สิกลับมาคือเก่านะ มันสิมาเบิดตัวล่ะ แต่ว่ามันสิจับถืกบ่ซั่นล่ะวะ
ครับ
เลขที่ว่าเลขมาตัวเก่า แต่ว่าสิจับใส่ล็อกใดตัวใดกับตัวใดซั่นล่ะวะ
ครับ บัดนี้ปู่ตีเป็นตัวใดปู่
คือปู่เนี่ย เมื่อคิดในใจว่าผู้ สี่ อะไรวะ
ครับ
95
495
ครับ จับก็ 75 เอ้า ที่ว่าตัวเก่า
ครับ
715 เฮ้ย จังใดสิล่ะ นี่ล่ะ นี่แค่นี้ล่ะ
แต่ว่าตัวปู่ตีหั่นคือ 495 บ่ปู่
เออ มันยังนับสี่นะ
ครับ
เพราะมันสี่ เออ เพราะมัน 295 นั่นแหละก็ได้นะ ลงไว้รถลงไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจากนั้นไปอันนั้นก็แจ้งสัมภาษณ์ก็ได้
ครับเอา495นี่บ่ปู่ลงไป
495ครับ เลขตัวเก่านี่ละไปตัวเก่าเนี่ยครับ ครับสวนมาที่เด้อ
ครับ
7 41
คือว่า741
เอา42เอา42ซะเอา42ผู้หญิงสองคนเนาะ
ผู้หญิงสองคน อ๋อ742
แค่นั้นละ
แล้วก็495นี่บ่ปู่
เออแค่นั้น อ่ะวงเล็บตัวนี้ตัวล่างก็ได้วงเล็บไปเลย
ตัวใดปู่
ตัว741
741คือ742ปู่
เออ742เนาะผู้หญิงสองคนเนาะ
ครับ
เออ นี่ละเดี๋ยวยังฟันธงมัน เพราะว่ามันต้องนอนหลับอีกจะขึ้นตัวขึ้นก่อน
ครับผม
จ้าจ้าเอา
เพราะว่าเพิ่งกันมันเพิ่งต่องวดเนาะปู่เนาะ
จ้าจ้าเอาแค่นี้เนาะ
ครับผมครับ
จ้าเจริญพรจ้าที่ว่าเนี่ยลงไว้ตัวนี้ละแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตัวไหนก็นี่มันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่สองตัวสามตัวเนี่ย
ครับ
ประมาณนี้จ้าจ้าจ้า
ค่อยมาตัดสองตัวอีกทีหนึ่งเนาะปู่เนาะ
จ้าเจริญพรสาธุ
ครับผม ครับ FC ครับของปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะปู่เพิ่นก็ฝันแล้วครับงวดที่แล้วก็เพิ่นถึงตีพลาด FC ครับ เพราะว่าเพิ่นฝันว่า ผู้หญิงเอามือจับหูเนาะครับเด็กน้อยครับ FC ครับ เอามือจับหูเด็กน้อยเพิ่นบ่เอาเพิ่นไปเอา41อีหยังล่ะครับ FC ครับ415ผม417งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ FC ครับ บัดนี้เพิ่นมาฝันว่า ผู้หญิงสองคน มาหาเพิ่นเอาเงินให้5 บาทไปซื้อยา ยาม้วนเฮานะครับ FC ครับ เป็นม้วนๆเฮานะครับ FC ครับ มาว่าซั่นว่าเงิน5 บาทมันก็ได้5กอกว่าซั่นครับ FC ครับ5 บาท5กอก5กอกก็สิ มันทั้งแต่ว่าทั้งผู้เฒ่าพารวยพอสอยพารวยก็ตีว่ากอกยามันเป็นตรงๆเนาะครับเนาะก็เลยตีว่า1มันตีว่าเป็น915บ่ว่าซั่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าผู้หญิงสองคนมาเพิ่นก็ตี492หรือว่า742ครับ FC ครับ แต่ว่าแอดก็ตีจังซั่นเนาะงวดนี้เพิ่นก็เว้าให้ฟังคักอยู่ดอกครับ FC ครับ เว้าให้ฟังคักอยู่ดอกแต่ว่าก็ชัดอยู่ดอกบ่คือทุกงวดบางครั้งนี่เพิ่นเว้าสับสนเว้าไปเว้ามาก็เอามาอธิบายให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าชัดเนาะครับเนาะ ฝันชัดอยู่ดอกครับ FC ครับ ผู้หญิงสองคน มันก็42มาแล้วเนาะครับเนาะคำว่าผู้หญิงสองคนก็ได้ครับ FC ครับ ยาสูบกอกหนึ่ง มันตีได้สามอย่างครับ ยาสูบ เงิน 5 บาท เอาเงิน 5 บาท ผู้หญิงสองคนเอาเงิน 5 บาทมา ให้ไปซื้อยาสูบ แต่ที่จริงแล้วเนาะครับเนาะ คันตีตรงๆ เลยก็ให้เอฟซีฟังเอาคักๆ เลยครับเด้อ แล้วไปตีเอาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ในความคิดของพ่อไสวนี่ก็คือผู้หญิงก็มาแล้ว สองคนก็มาแล้ว 42 ก็มาแล้วเนาะครับเนาะ เอฟซีครับ 42 ก็มาแล้ว ยา เงิน 5 บาทก็มาอีกครับ เอฟซีครับ 425 ก็ว่าได้ เอ้า อันนี้แหละปู่เพิ่นตีแบบนี้ก็เอาตามเพิ่นตีแหละครับ เอฟซีครับ 495 742 ครับ เอฟซีครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟซีครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนะครับ เอฟซีครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ